โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคนดูทุกๆคนด้วยนะครับผมก็วันนี้มีของเข้ามาใหม่นะครับผมนั่นก็คือลูกซอง M1887 นะครับผมหรือว่าซองควงหรือว่าซอง2นัดนั่นเองนะครับผมที่เข้ามาเป็นกิจกรรมตัวนี้ระยะเวลานะครับผม17วันเลยนะทุกคน17วันตึงๆอ่ะตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่19มีนาคมเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีเติมครบรับไอบอลนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับผม นี่ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มแหละแต่ว่าเดี๋ยวผมบอกค่าสถานะทวนกันอีกรอบก่อนนะครับทุกคนเนาะ ก็สีเหลืองนะครับทุกคนอัตราการยิง1แม่นยำ2ลดความเร็วเคลื่อนที่1นะครับ สีฟ้านะครับ damage 1ระยะ2ลดความแม่นยำ1นะครับแล้วก็ตัวนี้ที่เห็นผมใช้บ่อยๆนะครับก็ความเร็ว reload 2ลดแม่นยำ1แล้วก็บวกเจาะเกราะอีก1นะครับก็สีแดงที่ผมยังไม่มีนะครับผมก็คือ damage 1อัตราการยิง2ลดความเร็วเคลื่อนที่1นะครับทุกคนก็ มาก็วันนี้ เดี๋ยวดูแลกเปลี่ยนก่อนผมไม่รู้ว่าแลกเปลี่ยนเท่าไหร่อ่ะอันเนี้ยคือมันมีแล้วเนาะ สีแดงเนี่ยก็คือ60นะครับทุกคน ทีนี้มันดูไม่ได้หรือเปล่าน่าจะดูไม่ได้ไหมคุณดู โอเคสีแดงก็คือ60นะครับทุกคนก็ จะมีปืน อันนี้ก็จะเป็น มีคูณ5อยู่1อันนะครับทุกคนก็แล้วก็ มีกิจกรรมเติมครบ ไหนวะ จะมีกิจอ๋อนี่ไงเติม1เพชรรับโทเค็นลูกซองนะครับก็ได้10โทเค็นมาแค่1เพชรนะครับทุกคนโอเคขออนุญาตสุ่มเลยแล้วกัน ไป1ครั้ง15เพชรนะครับ10ครั้ง125เพชรนะครับทุกคน ก็ไปเลย10หมุนนะ10หมุน125นะ10หมุนนะอันนี้คือ1เป้งเลย ก็ได้ปืนฉีดน้ำมารัวๆเลยไปกันต่อ ขออนุญาตไม่กดข้ามนะอันนี้คุณดู เผื่อได้ของดีหน่อยเนาะ <laughs> ได้หรือเปล่า ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้เลยไปกันต่อ ทุกคนอย่าลืมเช็คโทเค็นตัวเองด้วยนะอย่าลืมเช็คปืนฉีดน้ำด้วยนะครับว่ามันครบ60หรือยังอยู่ขวามือตรงนี้นะนี่ ไปเลยเฮ้ย เฮ้ยตกใจหมดนึกว่าได้ โห5อันไม่ออกเลยนะครับทุกคนโทเค็นนะตอนนี้มี14อันหมดไปแล้ว400เพชรนะครับผม ไปกันต่อ5อันไม่ออกเลยคนดูดูดิ ส่วนมากจะออกเป็นตัวนี้นะครับ เนี่ย เฮ้ยไม่มาจริงอ่ะ เฮ้ยเนี่ยออกเยอะมากเศษคิดต่อเนี่ย ขอหนึ่งครั้งไป มา <coughs> 10หมุนครับคนดูมา อาจจะช่วยผมหน่อยนะ ไม่มาเลยเฮ้ย โอ้โหหน้ากากออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนได้มา2เฮ้ย5โทเค็นออกมา ไปกันต่อถ้าแบบเนี้ยกดไปกันต่อได้เฮ้ย5มาอีกแล้ว5มาอีก5มาอีก ลุ้นอยู่คนเดียวเลย ลุ้นอยู่คนเดียวเลย5ไม่มาว่ะมาไหมไม่มาเฮ้ยนี่ไง ครบหรือยังวะต้องเช็คด้วยนะคนดูตอนนี้39เองนะครับทุกคนหมดไปจะ 1,000 เพชรแล้วนะครับ แต่ก็ได้ ได้หัวตัวนี้มาอยู่นะครับ ไปกันต่อเหลืออีก21คูณ5ไหมโอ้โหคูณ5ไม่ออก คูณ5ไม่ออกเลยอันนี้ออกเยอะมาก ออกไหม ไม่ออกช้าๆดีกว่าคนดูเดี๋ยวเพชรหมด <laughs> ตอนนี้หมดไป 1,300 เพชรแล้วนะครับผม ได้มา54เฮ้ย54โทเค็นแล้วน่าจะอันสุดท้ายแล้วนะครับผมขออนุญาตเรียกโทเค็นนะคนดูมันชินอะ5อันออกไหมโอ้โหออก2อัน อันนี้เกิน จะ 2,000 เพชรแล้วคนดูแต่ก็ถามว่าเกลือไหมก็ถ้าเทียบกับแต่ก่อนก็ไม่ได้เกลืออะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนถ้าเทียบกับแต่ก่อนนะว่าแต่ก่อนเนี่ยกิจกรรมอย่างต่ำเนี่ยโอ้โห 2,000 อะแต่ทุกวันนี้แบบ 2,000 ก็แบบยังอยู่อะยังพออยู่ได้นะครับแล้วก็หัวขาวจะมาด้วยนะคนดูอย่าลืมด้วยนะ60พอดีเลยนะครับทุกคนหมดไป 5,000 เฮ้ย 1,400 ประมาณ 1,400 เพชรนะครับที่ผมหมดนะ นี่60นี่พอดีเลยก็แลกไป ที่เรียบร้อยนะครับสวมใส่เลย แล้วก็โทเค็นที่เหลือปืนฉีดน้ำอะครับทุกคนสามารถเอามาแลกได้นะครับ อ๋อพิมพ์เขียวอ๋อใครมีพิมพ์เขียวก็สามารถเอามาแลกปืนฉีดน้ำได้นะครับทุกคนพิมพ์เขียวที่เรามีตอนสุ่มจากครั้งก่อนนะครับสามารถเอามาแลกได้นะครับทุกคนเนี่ย เคยมาเป็นรอบ evo หรือเปล่าผมไม่รู้นะ แล้วก็ได้หัวนี้มานะเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าเนี้ยได้มากี่อัน ได้มาโคตรเยอะดูดิเป็น66แล้วนะครับถ้ามันครบ100ก็เอามาแลกนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูของรางวัลดีกว่าว่าผมได้อะไรมาบ้าง อยู่ไหนวะของรางวัลอื่นๆดูดิ อันนี้มา2นะแล้วก็ได้โทเค็นด้วย ก็ได้ สุ่มเสบียงนะครับเสบียงนี่ ก็เป็นอาหารนะอ๋อแล้วก็ได้ อันนี้เขาเรียกกล่องศพนะครับ แล้วก็หัว นี่เลยนี่เลย ก็ไม่รู้ว่าแฟชั่นอะไรเหมือนกันนะ ซ่อนหมวกด้วยนะครับผม ก็หมดไป 1,400 เพชรนะครับผมก็มาสุ่มกันได้ นี่นะ โอเคคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับผมถ้าขาดตกข้องอะไรไม่ได้สุ่มอะไรให้ดูก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า พูดบ่อยเกินไปแยะไปแยะ
I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity in me, don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. I say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.